หูฟังไร้สาย TOZO Crystal Buds คุ้มค่าไหมไปดูกันเลย
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มีหูฟังตัวใหม่เป็น TOZO Crystal Buds เป็นหูฟังแบบ In-Ear ราคา 1,290 บาท ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ผมได้มา เสียงดีใช้ได้เลยนะครับ เสียงคือว้าวมากๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีการ test เสียงว่าเสียงเป็นแบบไหนนะครับไมโครโฟนดีไหมชัดเจนไหมนะครับรวมถึงการเล่นเกมสำหรับเพื่อนๆถ้าชอบเล่นเกมรุ่นนี้โอเคไหมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อหูฟังรุ่นนี้ผมทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้แกะกล่องหูฟังตัวนี้ให้อุปกรณ์มาครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตจุกยางแต่ละไซส์แต่ละชุดจะมีท่อนำส่งเสียงที่แตกต่างกันสายชาร์จ USB Type C การดีไซน์ของตัวเคสด้านบนจะเป็นฝาตลับแบบใสนะครับมองเห็นหูฟังด้านในส่วนด้านหน้าจะมีโลโก้ของ TOZO แล้วก็ด้านล่างลงมาจะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หูซ้ายและหูขวารวมถึงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวเคสเราสามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้แบบนี้เลยนะครับค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ง่ายดายมากเลยโดยรวมดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับการดีไซน์ของหูฟังรุ่นนี้จะเป็นแบบ in-ear มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ 48 กรัมสวมใส่กระชับหูมากเลยนะครับใส่สบายมากๆสเปคจัดเต็มเหมือนกับหูฟังรุ่นแพงๆเลยนะครับให้บลูทูธเวอร์ชัน 5.3 Dynamic Driver ขนาด 6 มิลลิเมตรมีไมโครโฟนข้างละ 2 ตัวนะครับพร้อมระบบตัดเสียงรบกวน ENC ตัดเสียงรบกวนในขณะโทรได้แบตเตอรี่ข้างละ 50 มิลลิแอมป์เคสมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 470 มิลลิแอมป์ผมเอาไปลองใช้งานจริงมาได้อยู่ประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับและเมื่อใช้งานร่วมกับเคสนะครับสามารถชาร์จแล้วใช้งานได้ถึง 40 ชั่วโมงใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ชั่วโมงรองรับทั้งชาร์จแบบเสียบสายและชาร์จแบบไร้สายหรือว่า wireless charge นะครับการเชื่อมต่อของหูฟังรุ่นนี้เราสามารถเชื่อมต่อได้ผ่านบลูทูธกับอุปกรณ์ทุกรุ่นทุกแบรนด์และถ้าเพื่อนๆต้องการปรับเสียงปรับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเราสามารถโหลดแอป TOZO มาเพื่อปรับ Sound Effect ได้ถึง 16 รูปแบบและยังสามารถปรับแต่งเสียงที่เราต้องการได้เองด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบฟังเพลงแนวไหนเราสามารถปรับให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเราได้เลยนะครับฟังก์ชันในการควบคุมหูฟังรุ่นนี้จะเป็นหูฟังแบบระบบแตะสัมผัสนะครับเราสามารถแตะเพื่อ control ตัวหูฟังได้เราสามารถแตะ1ครั้งเพื่อเล่นเพลงและหยุดเพลงแตะ2ครั้งนะครับหูขวาเพื่อข้ามเพลงตัดไปแตะ2ครั้งหูซ้ายเพื่อย้อนเพลงกลับแตะค้างหูขวาเพื่อเพิ่มเสียงแตะค้างหูซ้ายเพื่อลดเสียงนะครับสำหรับในส่วนของการโทรแตะ1ครั้งเพื่อรับสายแตะค้าง2วินาทีเพื่อวางสายและปฏิเสธสายแตะ3ครั้งติดต่อกันเพื่อเรียก Voice Assistant ไม่ว่าจะเป็นของ Google และของ iPhone นะครับสำหรับในการฟังเพลงนะครับทำออกมาได้ดีมากๆแนวเพลงที่โดดเด่นสำหรับหูฟังรุ่นนี้เลยจะเป็นแนวอะคูสติกป๊อปป๊อปร็อกรวมถึง R&B คือพูดง่ายๆครับรองรับการฟังเพลงทุกแนวเพลงปรับ preset ของตัวเสียงได้ถึง 16 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับโดยที่ผมเอาไปลอง test มานะครับในย่านของเบสนะครับทำได้แน่นมากนะครับกระหึ่มมากเสียงกระชับไม่บวมนะครับเบสชัดเจนมากๆโดยรวมถือว่าชอบสำหรับเรื่องของเบสนะครับเสียงกลางนะครับทำออกมาได้ดีนะครับเสียงร้องชัดเจนรายละเอียดของเสียงเล็กๆน้อยๆครับในตัวเพลงสามารถเก็บได้ครบถ้วนส่วนในเรื่องของตัวเสียงแหลมนะครับเสียงใสนะครับเสียงสว่างสามารถแยกเสียงคนร้องกับเสียงดนตรีได้อย่างชัดเจนแน่นอนเลยนะครับเสียงไม่แหลมจนเกินไปแล้วก็ไม่บาดหูไม่เสียดหูแน่นอนพาเพื่อนๆไปรับฟังเสียงตัวอย่างจากหูฟัง TOZO เสียงดีแค่ไหนไปฟังตัวอย่างกันเลย
The stars still remember the fall to our fire. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
สำหรับในการตัดเสียงรบกวน หูฟังรุ่นนี้มีไมโครโฟนข้างละ 2 ตัวนะครับ รวมเป็น 4 ตัว สามารถลดเสียงรบกวนในขณะที่เราโทรได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้งานในที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ หูฟังรุ่นนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้แบบชัดเจนเลยนะครับ เสียงทำออกมาได้คมชัดปลายสายได้ยินคมชัดแน่นอน พาเพื่อนไปรับฟังเสียงตัวอย่างจากการบันทึกหูฟังไร้สายรุ่นนี้ ดีมากน้อยแค่ไหนไปฟังเสียงตัวอย่างกันเลย
สวัสดีค่ะพบพลอยรับสายยินดีให้บริการค่ะ ต้องการสอบถามด้านใดแจ้งได้เลยพบพลอยจะดูแลให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับพอดีว่าผมมีเบอร์อินเทอร์เน็ตรายปีอยู่เบอร์หนึ่งครับแล้วมันใกล้จะหมดตอนนี้ผมต่อแพ็กเกจผมต้องทำ
ได้ค่ะคุณวินัยแจ้งเบอร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพบพลอยเช็คสถานะแพ็กเกจให้ด้วยเลยเป็นเบอร์อะไรคะทีนี้เบอร์อยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถืออยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ครับแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อโอเคเพราะว่าปกติแพ็กเกจจะมีการแจ้งเตือนคุณวินัยให้ทำรายการเติมเงินก่อน3 วันนะคะ
ครับเราต้องเติมเข้าไปเท่าไหร่ครับ
ใช่ เติมแพ็กเกจรวม VAT เรียบร้อยแล้วคือ1,790
ครับเป็นแพ็กเกจเดิมไหมครับ
เป็นแพ็กเกจเดิมเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีมากค่ะคุณวินัยแล้วก็พบพลอยสอบถามคุณวินัยเพิ่มนิดนึงนะคะ
สำหรับในส่วนของการเล่นเกมนะครับผมได้ลองเอาไป test การเล่นเกม PUBG นะครับแล้วก็ไปต่อกับ iPad โดยรวมการ delay นะครับคือเจอน้อยมากๆเลยนะครับสามารถเล่นเกมได้แบบไม่ติดขัดนะครับเสียงสามารถแยกซ้ายขวาได้ดีมาก มิติของเสียงนะครับสามารถแยกซ้ายนะครับแยกขวาแยกเบาแยกหนักได้ การใช้งานจริงเมื่อผมได้ลองไป test กับเกม PUBG นะครับโดยรวมเล่นได้แน่นอนแยกซ้ายขวาได้กินไก่ได้แน่นอนนะครับพาเพื่อนไปดูนะครับการ test การเล่นเกมและการ delay ของตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับโดยรวมการใช้งานจริงได้ประมาณไหนนะครับไปดูตัวอย่างกันเลย สรุปข้อดีข้อเสียหูฟัง TOZO Crystal Buds ข้อดีหลักๆนะครับที่ผมเจอเลยก็คือ 1 เรื่องเสียงนะครับ เสียงดีมากนะครับ เสียงแต่ละย่านมาเต็มมากเลยนะครับ ตัวจุกยางเราสามารถเลือกเปลี่ยนให้เหมาะกับรูหูของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะครับ เราสามารถแตะสัมผัสเพื่อหยุดเพลงเล่นเพลงได้แบบทันที แต่ที่ผมชอบเลยนะครับ เมื่อเราแตะหยุดหรือเราแตะเล่น เสียงเขาจะค่อยๆ ลดลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้น จะไม่ได้แตะปุ๊บหยุดปุ๊บแตะปุ๊บมาปุ๊บ อันนี้ไม่ใช่ เสียงจะค่อยๆ ลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้น มันเหมือนหูฟังราคาแพงๆอะครับ ซึ่งตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ ผมชอบมาก ตัวหูฟังยังรองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับ ชาร์จแค่ 20 นาที ฟังได้ 3 ชั่วโมง แล้วตัวหูฟังยังรองรับชาร์จไร้สายอีก ราคา 1,200นะครับ ชาร์จไร้สายได้ด้วย แบตเตอรี่อึดมาก ใช้งานจริงนะครับ ผมเอาไปลอง test มาได้อยู่ประมาณ 9-10 ชั่วโมงเลยนะครับ ใช้งานแบบต่อเนื่อง โดยรวมถือว่าแบบโคตรอึดนะครับสำหรับข้อเสียหรือว่าจุดพิจารณาของรุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อไปเชื่อมต่อกับมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad รวมถึงมือถือ Android ไม่เจออาการ delay ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการโทรนะครับไม่เจอ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปเชื่อมต่อกับมือถือที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับที่มีบลูทูธเวอร์ชันเก่าๆนะครับตัวอาการ delay จะพบเจอได้บ้างในบางครั้งนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะ ก็ต้องพูดกันตามตรงประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อหูฟังนะครับ คุณภาพสูงของทาง TOZO สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือเป็นคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอไว้ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ